หัวหน้าอุทยานทองผาภูมิ ลุยเขาช้างเผือก สำรวจความพร้อมรับนักท่องเที่ยว แนะสายผจญภัยเตรียมร่างกายให้พร้อม หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เปิดเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกล แปด กิโลเมตรแล้ว เตือนก่อนจองเช็คอินตรวจสุขภาพให้ดี มีโรคต้องห้ามหรือไม่นายรัชสิทธิ์จงจรัสพร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่า ด้วยอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิมีพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญและโดดเด่นอยู่หลายแห่ง โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวเขาช้างเผือก ที่บริเวณป่าบ้านอีต่อง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งนักท่องเที่ยวและประชาชนให้ความสนใจและประสงค์ที่จะเข้าศึกษาและสัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงโดยการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกล เพื่อพิชิตยอดเขาที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ดังนั้นอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเรียนว่าขณะนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูหนาว จากการตรวจสอบสภาพอากาศและสภาพพื้นที่สำหรับจัดกิจกรรม บริเวณป่าบ้านอีตองหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ ปรากฏว่ามีความพร้อมเพื่อการบริการนักท่องเที่ยวและประชาชนได้เข้าศึกษาและสัมผัสกับธรรมชาติโดยตรง อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิพิจารณาแล้ว เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองบำรุงดูแลและรักษาอุทยานแห่งชาติ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมทั้งการสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น จึงขอเปิดการท่องเที่ยวกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกล เขาช้างเผือกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณป่าบ้านอีต่องหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับกิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกล เขาช้างเผือก มีกำหนดระยะเวลา สองวัน หนึ่งคืน โดยมีราษฎรในพื้นที่เป็นลูกหาบแบกสัมภาระ และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยและสื่อความหมายธรรมชาติ ข้อปฏิบัติสำหรับนักท่องเที่ยว หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับของอุทยานแห่งชาติอย่างเคร่งครัด สอง เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอย่างเคร่งครัด สาม ผู้ที่มีโรคประจำตัวที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติระยะไกลไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่โดยเด็ดขาด สี่ ลงทะเบียนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิในวันกำหนดขึ้นเขาช้างเผือกเท่านั้น ห้า ห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภท สัตว์เลี้ยงทุกชนิด และพลาสติกชนิดใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ หก จัดเตรียมอาหารน้ำดื่มและสัมภาระเท่าที่จำเป็นและเพียงพอเท่านั้น พร้อมตรวจสอบสัมภาระและทรัพย์สินก่อนส่งมอบให้ลูกหาบบริการนำขึ้นเขาช้างเผือก เจ็ด การแต่งกายให้รัดกุมเหมาะสมสำหรับการเดินป่า จัดเตรียมอุปกรณ์การป้องกันแดด การขีดข่วน และการดึงโหนเชือกสลิง แปด ใช้เส้นทางเดินเป็นกลุ่ม ตามเส้นทางเดินที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกำหนดไว้เท่านั้น เก้า ไม่กระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายธรรมชาติ เช่น เก็บพันไม้ หรือขีดเขียนข้อความตามต้นไม้โขดหินเป็นต้น สิบ ห้ามทิ้งขยะมูลฝอยหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆตามเส้นทางเดินและที่พักค้างแรม สิบเอ็ด ห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นและก่อเหตุทะเลาะวิวาทในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ สิบสอง ห้ามเล่นการพนันทุกชนิด และ สิบสาม หากมีหรือพบเหตุการณ์ผิดปกติ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติโดยทันที ซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ตนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิและเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรปิล็อก ได้ร่วมเดินทางไปสำรวจตรวจสอบความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะไกล เพื่อพิชิตยอดเขา เขาช้างเผือก ระยะทาง แปด กิโลเมตร ที่ระดับความสูง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งเขาช้างเผือกสูงอันดับสามของจังหวัดกาญจนบุรี โดยอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง มีกำหนดเปิดการท่องเที่ยวขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สาม เดือนเต็ม จากการสำรวจตรวจสอบพบทุกอย่างพร้อม รองรับนักท่องเที่ยวแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์